สวัสดีค่ะ เอ้าสวัสดีทั้งบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวบึงมายาม
<laughs> สาวบึงมายามมาซั่น <laughs> พากันเฮ็ดหยังล่ะน่ะได้หยังล่ะวันเนี้ย <laughs> ได้เมลโป้
หากินไม่กินไหลไปละงานนี้
ได้เมลโป้อีกละ <laughs> มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ทีมงานมาอีกแล้ว
ดอกเมโปค่ะ
อือฮึ
มาอีกแล้วค่ะ
เบิ่งมื้อนี้ทีมงานเพิ่นสิพาไปไสอ้าวบอกทางบ้านเนี่ยสิพาทางบ้านไปใส่มื้อนี้
สิไปหาเห็ดมาเร็วจ้ามาเร็ว
สิไป เห็นหยังมาแล้ว
เห็นมาเร็วจ้า
<laughs> เห็ดมาแล้ว
อันนี้สำเนียงไทยได้เห็นมาเร็ว
<laughs> อ่ะไปสนะพี่น้องไปเบิ่งเห็ด
มันก็สามารถเร็วได้เนาะเพราะว่ามันมาก่อนหมู่มันบ่ปกติมันมาช่วงเดือน
โอ้หัวก็ลูกเขาเอิ้นเห็ดมาแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องไปเดี๋ยวตามทีมงานไปกันเฮามา
เห็ดมาเร็ว
ไปทางใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเฮาสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปค่ะ <laughs> อย่าแล่นเลย
เกือบมาทันเด้ เหยียบเลยมา
จะแล่นเลยว่าซั่นแล่นเลยลงไปหั่น
ขามาทันเด้โดดเลย
แล่นเลยลงไปหั่นน่ะพู้นแล้วพี่น้องเอ้ยลงเขาพู้นล่ะพู้นน่ะตีนเขาพู้นล่ะพู้นน่ะ
มันโดดใส่มันบ่เบิ่งเหวทั้งล่าง
<laughs> เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเก็บอัน ผักกุมก่อนค่ะพี่น้องแล้วเราค่อยไปเก็บเห็ดต่อค่ะ
น่าน่าน่า โอ้
มาได้แล้วค่ะพี่น้อง
หนู
ดอกนึงค่ะ
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาว่าแม่นเฮาต้องเอามีดตัดบ่นี่
บอมันนั่นพลอยๆนึง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เอาโชว์
ว่าแม่นไหนงาไม้ใบไม้เปีย
<laughs>
มันเป็นจังซี่นี่เอง
เอาอันนั้นดอกนั่นอันนั่นเน่าแล้วบ่แม่นเน่าดอก
ใส่ คือจังมีแนวกิน
เออมีแนวกินนั่นน่ะนั่นน่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ยเอาคือเก่า
บ่ถ้ามันเน่าก็บ่ต้องเอาเนาะให้มันเป็นเชื้อ
โอ้ มันเน่าแล้ว โอ้ บ่มันคือจังแมงกินจังซี่
จ้าแม่นอยู่ พ่อบ่ทั้งอะนะ
มันมักน้ำบ่มันอยู่ใกล้น้ำ
จ้ามันมักน้ำมันอยู่
โอ้ยอันนี้บักใหญ่บักเนี่ยล่ะ
ไส บ่แม่น
เนี่ยเน่าแล้ว
เน่าแล้ว มาเอาดอกนี่มันสิเฒ่าก่อน
โอ้ เจ้าอย่าจ้องมันหลายเด้อมันสิละลาย
<laughs> นั่งเฝ้าเห็ดนั่งเฝ้าเห็ดให้เพิ่นค่ะพี่น้อง ย้านเห็ดเฒ่าว่าซั่นอือฮึ
ไอ้ บ อกพี่จูว่าอย่าเฝ้ามันหลายเด้อหนาเพิ่นสิละลายหนาเพิ่นบาง
<laughs> อือฮะ สองดอกโอเคเดี๋ยวเฝ้าเอาดอกพูนก่อนพุ่นน่ะ
ใช่ล่ะ เจ้าคือเหลียวเห็นหนูคือเหลียวบ่เห็น
จังว่า เบิ่งดีๆพี่บอกแล้วเด้เห็นบ่
โอ
นี่เห็นบ่
้
ระวังเด้อ
เดี๋ยวให้หน่อยทาง
ระวัง
โอ้ย
ระวังไม้ระวังไม้อัน
ป๊าดเพิ่นคือขายาวดีแท้
ระวังน้ำระวังน้ำน้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นนี่ บึ้ยเจ้
<laughs> เด็ดหากมันไว้เนี่ยโอ้ยจะเอาเบิดหากเบิดโคนเลยมันขึ้นได้ไหมน้องเว้ย
เอาบ่ เอาว่าบ่ต้องเด็ดเนาะก็
แม่เบิ่งสามดอกอยู่นี่
เบิ่งสามดอกโอ้เพิ่นได้ทั้งพุ่นนั้นเพิ่นได้สามดอกว่าซั่น
เออเอาไม่ใส่เอาไม่จ้ะ
ใส่ๆๆๆ เอาเดี๋ยวพี่น้องหาหม่องลงก่อน
ลงมา
โอ
วันนี้ของไม่ล่ม
้ยเห็นมาแล้วมาแล้ว
เอาดอกนี้ดอกนี้
มาพี่ดามาพี่
นั่งมักน้ำมันบ่
มันต้องอยู่ออกน้ำน้ำน้อยนี่
โอ้ย โอ้ทางพุ่น
โอ้ยวางสั่นนะ
ทางพุ่นห้องซ้ายห้องซ้ายเอาเก็บโลดซั่นน่ะพี่เฮาอะ
เก็บมาเด้อทางนี่ทั้งหูล่ะ
เออ
จ้า
เออได้ละได้ละ
บ่แม่นหยังเด้ไอ้ดอกแรกๆนะเพิ่นหาให้
อะฮะ
เห็นอีกแล้ว
พ้ออีกว่ะพุ่นดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่ง เออ
ใส่ตาได้ไหม
อ๋อเออแม่ เออก็ลืม
พุ่นอีกดอกหนึ่ง หาไปเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บให้เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้มื้อนี้ขึ้นหลายดอกอยู่ค่ะ อันนั้นระวังอัน นั้นพอ
โอ้ยแม่งอันนี้มันสิย่อง
เอออิหยังก่อนล่ะฮึ
มันสิสอด
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ซาร่ามาเอาดอกนี้แล้วซาร่า
ซาร่า ซาร่าเธอมาดูดิ
ดอกนี้กำลังสวย
ไหนจ้ะน่ะ
<laughs> ผู้ใดซาร่า
ผู้ใดซาร่า นี่อุ้ยสามเนี่ยหนู นี่เนี่ยดูดิว้าว
โอ้
เนี่ย
โอ้ดีนะเฮาลงมานี่เนาะคันเฮาขึ้นไปพุ่นคือสิบ่ได้กินเบิ่งทรงอะ
น้องดาวเบิ่งเอาเก็บอยู่พุ่นบ่พวกแน่ดา
โอ้ย
อือฮึ
นี่ขาก็ยกกันเนี่ย
หนู ได้เห็ดแคะเบิ่งเนี่ยล่ะมีแต่ไอ้นี่ตั้งตะกออยู่
อา นั่น
นี่
โอ้ย
อุ้ย
หัวหักหัวหัก
โลน
เอาใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งด้วยตาดู ตาไหมตาไหม
ลักษณะเห็ดอันนี้
โอ้ได้หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้องนี่เอา ไปต่อต่อต่อซะนะ
คุณอ้อมไปทางนั้นล่ะมีอยู่แถว
โอ้เพิ่น
โอ้ยเบิ่งดอกนี่
สิ
แล้วเบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้อง
ก็หนูเห็นอยู่ไกลๆอยู่
นี่ ดู
อุ้ยสวยอะ
ขายาว
โอ้ มันจะเฮ็ดให้ตาลายได้เด้นี่
แม่นอยู่
เจ้าของเลี้ยวบ่เห็นยังว่ามีเห็ดเป็นตา นี่
เพื่อนพ่อดอกหนึ่ง
อีหยังนะนั่นคือเห็นตั้งแต่ดอกเตี้ยๆสั้นๆแท้
เอาแต่เตี้ยเนาะมันหัวก็ขึ้นนะน้อง
เตี้ย
จ้า เอาได้อยู่บ่
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเด้อเห็นมาเร็วนี่เด้อ
โอ้ได้
เอาได้บ่ดอกนะเอาได้บ่
เอ็ดมาเร็วดิเอาถือ
โอ้ย
ค่ะเห็ดมากเร็วของฝรั่งเด้อค่ะเด้อ
ได้บ่ได้บ่
หัวสักซะแล้ว
หัวสักเด้อ
ล้านวิวอีกซะดิ
หัวสักซะเด้อล่ะ มื้อนี้ทีมงานจุลี่เก็บเด้อค่ะมื้อนี้จุลี่เป็นตากล้องซื่อๆค่ะมื้อนี้
เอา
สูบรูปอยู่ว่าติเอาไปเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นว่าสูบรูปอยู่ทั้งพุ่นน่ะ
ไปดูโจดโรดอยู่น่ะเต้ โอ้ยสูงยาวเข้าดีแล้วค่ะเด้อ
โอ้ สูงยาวเข่าดีด้วย
จ้าสูงยาวเข้าดีเบิ่งเด้อ
นั่นนั่นนั่นพุ่น
เนี่ยพุ่นน่ะโอ้
เฮ้ย
ยอ่อนซ้อนจ้า
อ่าฮะ
อวบตุรุอยู่นี่ บ่ถึงเห็ดแล้วค่ะเด้อ
ไปลุยต่อค่ะ
ดอก
ดอกแห้งหมดแล้วเบิ่งดูนี่ ดอกนี่ก็แห้ง โอ้ดอกนี่ ดอกนี่ล่มอยู่ค่ะดอกนี่
ผักกูดงามงามเลยนะ
ผักกูดผักกูดขึ้นเต็มอยู่ค่ะช่วงนี้ เพี่ยน้องได้สองดอก เอาตามาใส่
โอ้มันอยู่จังสี่สันดอกติ
เออ
เพิ่นเก็บผักกูดค่ะพี่น้องเพิ่นเก็บผักกูด
อันซ่อนจ้าเอาซ่อนผักกูด
ซ่อนผักกูดพะนะ
หักดังเปาะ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 
ดอกนี้แนว จนว่าแห้งเบิ่งหัวมันแห้งขอดหยอดอยู่พี่
ซ่อนอยู่นี่เจ้
ฮะ อ๋อเออไอ้นั่นพันร้อนมาอีก อันนี้มันไอ้นั่นแหละมันล่ะ
นี่ อันนี้มัน หัวแห้งแล้วเอาแต่หัวมัน
โอ้นั่งอะไรเขา
แนวแมงกินดิ
เป็นอาหารคนอื่น
โอ้
อ๋อ สลัด
นี่
เอาเพิ่นเหลียวเห็น เพิ่นเหลียวเห็นจุลี่แล้วบ่เห็นค่ะพี่น้อง ย่างน้ำ
นี่จ้า
ย่างออกก่อนเพิ่นบ่เห็น
กำลังเป็นวัยรุ่นคนนี้
โอ้ยปุ่น น้อง ดาดา
ฮะ
พูนน้องปุ่น
ใจ
ปุ่น
อุ้ยอีพ่ออีแม่เห็ด
แล้วว่ามันไปเองอยู่
โอ้ ย
มันอยู่ในอันนั้นเข้าไปได้บ่ล่ะ
มาคือบักปุกลูกหนูแท้เจ้ดอกเห็ดดอกนี่
แม่นหยัง ใส่
เจ้เออสองดอก
สองดอกสิใส่พี่คือเห็นดอกเดียว
ไอ้ นั่นเด็ดอกหนึ่งอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่นำกัน นั่นน่ะบอกแล้วว่าต้องเบิ่งดี
เจ๊
โอ้ยมันคือเข้าไปยาก
ๆจังว่า
มา อวบตรุอยู่เด้นี่
อะไรข้างบนเห็นจะแห้งอวบยันบ่คันออกป้าดคือเกิงเดิงอะไร
เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะโอ้
ว้า
ย
มันคืออีหยังแท้ล่ะ คือบานเปื้อเลย
มาคือแบบปุกลุกหนูแท้เจ๊
เออสองดอก
สองดอกนี่
ดอกนี้ก็สวยค่ะดอกนี้ก็สวยค่ะ
ยกขึ้นขนาดอันสองดอก
งามจ้ะงาม คือผู้สาวซ้ำหน่อยตรงนี้ล่ะ
เพิ่นสิมาเอาดอกนี้ค่ะพี่น้องนี่
โอ้ยงามค่ะงามสีงาม เพิ่น
เปิ้น
ตั้งแต่ไว้อยู่ผู้เดียว
เปิ้นเวินอยู่ว่าติ
เออเฮ็ดอยู่เปิ้นเปิ้นอยู่ โอ้ยสีสดสวย
เป็นไดทีมงานเฮาอ่ะ โอเคอยู่บ่
สู้สู้สู้
เย้จ้า
โอเคสู้ๆว่าซั่น ไปวันนี้ลุยต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้
ยโอ้
นี
ย
ยเป็นวัน
่
จูจูมาดูนี่
เป็นเว้นอยู่ละเจ้
นี่รู้จัก
ระวังระวังยางระวังระวังเหยียบเด้อ
โอ้ยกำลัง 20ยังแจ๋ววันนี้
อุ้ยค่ะ
เบิ่งเบิ่งดีๆระวังเดี๋ยวระวังเหยียบเบิ่งดีๆซะก่อนพุ่นอ่ะ อุ้ย
อุ้ยพูดหน่อยหนูค่อยๆไป
อย่าเบิ่งเบิ่งแล้วก็ย่างบ่ต้องฟ้าว เพราะว่า
เนี่ยกำลังดอกอ่อนมัน
เฮ้ย
นี่แน่เจ๊บอกไปดูทางโน้น
อ่าฮะ
ว่าข้างบนก็จะขึ้นแล้ววันนี้
เอา เอาเนี่ย เฮ้ย ความออกความออกเบิ่งดีๆน้องจ้า
ตาไล่เลยบาทนี่ตาไล่ดอกไม้
อือฮึ เขาเคยขึ้นอยู่ต้นนี้เขาเคยขึ้นอยู่ พุ่นได้หลายดอกเติบอยู่นี่ นั่น สองตาได้ค่ะบ่แม่นตาเดียวมื้อนี้ คืออยู่ค่ะพี่น้อง
สองตา
ฮะ คืออยู่เนาะทีมงานเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
คืออยู่คืออยู่ พอได้กินอยู่
คือ
ได้บ่ดอกนะได้บ่สองดอกอยู่นำกันด้วยนี่ ได้บ่พี่มาเบิ่งดูสองดอกอยู่นำกัน นี่ อ๋อดอกนั้นบ่ได้ดอกนี้ได้อยู่นี่ นี่ดอกนี้ได้อยู่จ้าดอกนั้นได้อยู่แต่ดอกนั้นสงสัยสิบ่ได้ ดอกนั้นเน่านะดอกนะ ดอกนี้คืออยู่นี่นี่
มันก็ได้นะ
ดอกนั้นบ่ได้
แล้วมันได้แข็งด้วย
ได้บ่
ได้แต่ไอ้ดอกมัน
ได้แต่ดอกมันติ
แข็งแข็ง
เบิ่งดีๆ <laughs> เฮาย่างกาย เฮาย่างกายเฮาบ่ได้เฮาเหลียวบ่เห็น
ธรรมชาติ
เห็นเป็นงูคือสิตอดละเตี้ย
เออว่างแน่น้อง
ย่างอ้อมอยู่หั่นเตี้ย
เจ้าโลดึง
โอ้ ย
อยู่ของพูนอีกดอกนึง
เบิ่งผักจ้าผัก
อยู่ของพูนอีกดอกนึง
มาเก็บเห็ดได้ฮอดผัก
ได้ผักเพิ่นได้ผักอือฮึ
อวบๆเด้อจ้าเบิ่งเด้อ
อือฮึ
ยำเปาะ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 
เฮ้ย ไปเบิ่งดอกพี่ไปเบิ่งนี่ดอกแต่ว่ามันแห้งน้อยอยู่เด้อล่ะ
จ้าจ้าดอกนี้น้องดอก
นี่
เอานี่เด้ดอกหนึง
เอ้านี่ก็อีกดอกนึง
<laughs> เอาดอกนี้ก่อนเนาะ <laughs> อันนี้นี่เพิ่งสิได้ 15 ปีจ้า
เขาย่างไก่
อันนี้เปรียบเทียบใส่คนเนาะ
ย่างกาย
อันนี้ก็เพิ่งสิได้8 ขวบ
ระวังอันนั่นเด้อระวังหยังเกาะหมากตำแยฝรั่ง หมากตำแยฝรั่งดาด
อืม
ตานี่เฮ็ดกันหลายค่ะพี่น้องนี่
มันขาอวบๆเบิ่งนั่นล่ะ โอ้
You want the one
ย
Very deep in that one, that's okay.
นี่เฮาได้เฮ็ดหลายเติบอะพี่ เพิ่นสิไปเอา ผักกุมอีกแล้วพี่น้องเก็บผักกุมว่าซั่นเพิ่นว่า
เจอผักกูด นี่แหม่
เอ้ย
เบิ่งนั่นล่ะอวบๆ
ว่าสิลบ